He is former Shadow Seven Welterweight Champion and former Thailand Super Lightweight Champion, representing Nakhon Ratchasima Province, Thailand. Let's hear it for Petchtanthai and U Gam Cyrus
สีดำนะครับส่วนอาวินกางเกงขาว ใหญ่เนี่ยเยอะครับเอาครับหมัดสอง มีกันนิดนึงครับ มวยใหญ่เนี่ยบอกว่าออกอาวุธกันหนักแรง
ใจเย็นนะ ค่อยๆกระดึ๊บเข้ามาครับเตะถีบก่อนครับจากอาวิน อาวินนี่แน่นอนครับ ที่ก็อยู่ข้างหลังนะครับ ที่ทันทีก็เคย ในรายการมาแล้วด้วยครับ พับในไปก่อนครับ จับล่างไปก่อน หนึ่งสองครับ
นี่ก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับ ช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มตอนนี้ครับถือว่า มาดูมวยมีความสุขครับเอาแล้วครับ ปัดขวาสวนครับของทางด้าน อาวิน มาครับเริ่มจะมีหมัดเหมือนกันครับเพชรกันทักขอให้โดนครับหมัดเดียวเนี่ยเชื่อว่าปิดเกมได้
ขวาเข้ามาต่อยเลยครับ ขวา ถือว่า มีแต่เครื่องร้อน เร็วนี้ชนะครับ
พี่เก่งนี่ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่เดินเกมได้อันตรายนะครับเพชรกันทักนี่ครับแม่แข้งซ้าย ต้องระวังหมัดของอาวินด้วยครับ ซ้ายนี่หนักแรง วิ่งเพชรกันทัก เสียหลักครับเตะหลุดแล้ว ฟาดหางจระเข้มา จังหวะ
ค่อยขยับเข้าไป เจอแข่งพับในครับก็ยังเฉยครับซ้ายสวนขึ้นไปครับ เก่งครับยืนหน้าเตะขวามาอาวิน ต่อยหมัดเอาบนออกครับ เตะเอาเตะเอาเพชรกันทักปัด ซ้ายครับจับเข้ามาครับ
ซ้ายเริ่มจะทำงานถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพชรกันทัก เดี๋ยวแฟนๆรอเฮอยู่แน่นอนครับจังหวะออกอาวุธ ขยับเดินเข้าไปครับเพชรกันทักนี่ซ้ายมาอีกแล้วครับนี่ครับค่อยขยับออกซ้ายไปเรื่อยๆ
โยกเข้าไปครับ ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ สาม ทำให้ถึงคอครับเพชรกันทัก
โยก เพชรพักมาครับเริ่มขึ้นเกมแข็งแรงครับเพชรพัก แก้ไม่ตกครับเจอซ้ายนี่ ตาอยู่นะครับรู้ว่าเก็บครับแต่เก็บอยู่ นะครับตอนนี้เพชรพัก เน้นที่แข้ง มาอีกแล้วครับซ้ายนี้
Ladies and gentlemen, the first round ในยกที่หนึ่งครับด้วยคะแนนทั้งสามท่านในคะแนนแดงสิบคะแนนน้ำเงินเก้าคะแนน
ได้นะครับอาวุธหรือว่าดูเลยเพชรพักที่เข้าง่ายกว่านะครับแต่เปิดเกมลุกกลับมา จะเดิน เทดูแม่ เข้าไป ไม่เดินครับ อาวุธขวาคอยถีบอยู่นี่ครับหมัดวงในบ้างครับเดี๋ยวดูครับใครเหนียวกว่า เข้าทางแข้งครับแล้วดูความยาวพยายามจะเข้าปากหรือเปล่าครับ ไม่ถูก ก็อยู่ในห้องแอร์ครับตอนนี้ แข้งครับมีปัญหาครับเพชรเมืองยาง ดูน้ำเยอะเลยครับ วิ่ง แต่ละดอกเนี่ยอ้าว ขอโทษขอโทษกันหน่อยนะ ทีต่อ ตอนนี้จะได้ครับแขนซ้ายมาตลอดเหลือเกิน เอารุ่นดูแล้วไม่น่าจะชอบมวยที่ ซ้ายนะครับ แก้ไม่ตกจริงๆเลยครับ บุกปากไปครับ ซ้ายของ เพชรจันทักแล้วก็รู้ว่า
ครับ สองซ้ายครับแข้งซ้ายครับเสียบเข้าไปครับเริ่มเสียครับอาวิน โดนเข้าไปอีกทีนึงครับเอาลำตัวแล้ว
อาวินเนี่ยมาตรงถอยตรงนี้ถือว่า ได้เลยครับ
ครับ
พอไปเรื่อยเจอแข้งซ้ายแล้วดูไม่ออก ต่อยหมัดก็เริ่มจะเบาหวีแล้วครับ เตะไม่ถนัดครับเข่าดีกว่า
ตัวไม่ได้ครับ เลยครับ เดินเอา แม่ไม่ตกด้วย เอาออก เบี่ยงไปเบี่ยงมาตอนนี้ โอ้มาเสียบเอาเพชรจันทัก
มีสะดุ้งเหมือนกันครับเจอเข่าเมื่อสักครู่ โอ้สถานการณ์อาวินตอนนี้ครับ บอกว่าขู่กลับมายากครับแบบนี้ หมัดก็ไม่มีน้ำหนักครับตอนนี้ต้องเอาตัวรอดก่อนอาวิน เห็นแล้วครับเพชรจันทักเห็นแล้วครับอยากน็อกครับตอนนี้ ต้องเก็บน็อก วงในเกี่ยวแล้วแทง ตีครับ เน้นๆตรงลำตัว
ไม่ยากเลยครับ ครับ ครับตัวพยายามที่จะอยากที่จะ เจอทางเพชรจันทักน็อกให้ได้แต่ว่า จังหวะนี้นี่ ดู ออกครับขอ ทีครับ
นี่ว่าเอาตัวรอดเต็มที่ครับอาวิน โอ้โห โอ้โห ใจครับ โดนหมัดโดนหมัด โอ้เกือบตกเวทีครับ แม่เจอหมัดเข้าไป เตรียมเห็นแล้วครับตอนนี้เพชรจันทักอยากน็อกอยากน็อกครับน็อกไม่น็อกครับ แม่หลังให้แล้วครับตอนนี้อาวินกรรมการนับเวลาด้วยครับ อยู่ในสภาพที่บอกว่าดีพอที่จะขึ้นชกแล้วครับกรรมการต้องนับก่อนครับ ดูดูกันเลย ให้โอกาสอาวินอยู่
พยายามที่จะ ตีทอง เอา
Red corner, เพชรน้ำทอง M U K.